สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Barakat Estate นะคะ จะพาไปดูที่ดินที่เป็นทุ่งนานะคะ สีเขียวเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังของที่ดินแถมยังมีเป็นทิวต้นปาล์มนะคะ ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่ที่ซอยหนึ่งถนนคลองสิบขีดสิบสี่นะคะ หรือเป็นซอยค้างคาวแม่ไก่นะคะ ข้างในที่ดินนะคะ ตรงนี้เป็นเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ตรงนี้มีเพียงแค่สองล็อกเท่านั้นนะคะ แปลงละ ห้าสิบ ตารางวานะคะ ก็จะหน้ากว้างอยู่ประมาณ สิบสอง เมตรกว่าๆ แล้วก็ลึกประมาณ สิบหก เมตรนะคะ ถมแล้วเรียบร้อยลูกค้าสามารถที่จะปลูกบ้านเหมือนกับข้างเคียงได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเข้าไปดูที่ดินสังเกตได้จากระยะธงนะคะ ธงถึงธงนะคะ ทางพื้นที่เนี่ยเราก็เคลียริ่งพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็จะเห็นได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สถานที่จริงนะคะ ลมดีมาก แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยิน ได้ยินเสียงนะคะ จักจั่นเสียงธรรมชาติดีมากๆเลย ส่วนท้องฟ้านะคะ ก็จะมองเห็นสวยสดใสแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆก็บอกได้เลยว่าซอยนี้น่ารักมากๆนะคะ ถ้าใครได้มาอยู่ คนที่มาอยู่ที่นี่นะคะ มีแต่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตรงนี้น่าอยู่มากๆ สงบนะคะ ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ อากาศดีมากๆ แล้วถ้าเราเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ก็ไม่ห่างไกลจากเซเว่นตลาดนัดวัดสำงามนะคะ ซี เจ ทางทีมงานนะคะ พร้อมดูแลลูกค้าถึงกระทั่งปลูกบ้านเลยค่ะ